พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไลลืมถิ่มพงพันพี่น้องเก่าอย่าสุละเผาเสือไปหลงย่องผู้เพิ่นดีขั้นเจ้าได้ขี่สร้างกั้งห่มคือพญาอย่าสุลืมชาวนาผู้ขี่ควายค่อนกลา พี่น้องเข้าคนอีสานครับบ่ถิ่มกันครับไปไส กะเลือดอีสานอ่อยต่อย ซอยชมซอยเชียร์กันเด้อพี่น้องเด้อ
ฝากกดติดตาม กด Subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ในเด้อครับพี่น้องเด้อ ขอบคุณครับโอ้อย่าลืม กดกระดิ่งไว้นำในเด้อครับ เพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆขอบคุณครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมาเล่นทาง101นะครับจังหวัดร้อยเอ็ดเด้อพี่น้องเด้อพาพี่พาน้องมาเลือกควายไปเลี้ยงนะครับผู้ใดหา อนาคตควายยักษ์นะครับ ตัวผู้พี่น้องเฮาแล้วก็ตัวเมียพี่น้องครับมีแต่หนุ่มหล่อสาวสวยนะครับมื้อนี้แต่กระดูกกระเดี่ยวพี่น้องครับ แต่พัดผมทายมานี่ก็ บ่หลายตัวพี่น้องเฮาที่สิพ้อกระดูกกระเดี่ยวแบบนี้นะครับโครงสร้างแบบนี้พี่น้องเฮาเพิ่นสิเปิดจักตัวนะครับรายละเอียดแต่ละตัวสิเป็นจังไดมาฮู้จักกับเจ้าของเพิ่นสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แนะนำตัวครับ
ผอ.เสือครับผม
ผอ.เสือพี่น้องเฮามื้อนี้เฮามีจักรายการครับ
ครับผม มีสองรายการครับ
สองรายการ เด็ดๆเนาะครับเนาะ
ครับ
เอาที่อยู่ครับ
บ้านหนองกรุงครับผม
บ้านหนองกรุง
ตำบลนาอุดมอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดครับ
ร้อยเอ็ดพี่น้องครับ
ครับ
สองรายการเด็ดๆเลยมื้อนี้เฮา
ครับ
เบอร์โทรเบอร์ต่อนะครับ
065
065
571
571
0736
0736
ครับ
นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
โทรได้ตลอด24ชั่วโมงพี่น้องครับ
ครับ
โอ้ตัวนี้ไหมเอาตัวแรกแหกมันมาเลยครับ
ลูกชายเจ้าไม้ครับผม11 เดือน
ลูกชายเจ้าไม้
11 เดือนครับ
11 เดือน
ครับ
สูงเท่าไหรครับเนี่ย
สูง143ครับ
ตัวแข้งขาพี่น้องเฮากระดูกกระเดี่ยวเล็บเล็บ โอ้ เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่บ่ครับเนี่ย
เกิดจากแม่153ครับ
มี ตอนนี้เพิ่น11 เดือนนี่เพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
สูง143ครับ
143พี่น้องเฮาตัวนี้สนเข้าไหมสิครับเนี่ย
เพิ่งสนเขาครับ
โอ
เลยว่าค่อยห้นิ่งปานไหนครับไฟหน่อย
แยกมาเลย
ครับ
แยกแม่มาเลยยังงออยู่เนาะ
ยังหงอยอยู่ครับ
ป๊าดตัว แม่เพิ่นเป็นสายใดเฮาจักบ่ครับ
แม่เพิ่นเป็นลูกใช้น้ำโชคครับ
ลูกสาว
เป็นลูกสาวน้ำโชค
แม่เพิ่นเป็นลูกสาวน้ำโชค
ครับ
น้ำโชคนี่เป็นลูกผู้ใดครับ
น้ำโชคเป็นลูกของปานสุรินทร์ครับผม
อ๋อ
เป็นควายของเสี่ยพงนะครับเจ้าน้ำโชค
เจ้าน้ำโชคนี่เป็นควายของหมอพงวิไลนี่ติครับ
แม่นครับ
เป็นของหมอพงวิไลเนาะ
ครับรุ่นแรกๆครับ
นะครับเจ้าน้ำโชคเป็นลูกของปานสุรินทร์เนาะครับเนาะ
ครับผม
อันนั้นคือสายแม่เพิ่นเนาะ
สายแม่ครับ
แม่เพิ่นสูง 153นะครับตอนนี้ตัวนี้นี่คือ11เดือนนี่เพิ่นสูง
153ครับ 143
143แล้วพี่น้องเฮาปาดหายากเลยพี่น้องเฮานะครับแล้วพึ่งสนสะพาย พี่น้องครับเน้นขึ้นมาชมตัวจริงเนาะ
ครับ
ใหญ่อีหลีพี่น้องเฮานะครับหลวมพร้อมตัวนี้
ติดหมูพร้อม
เงาเขานี่ให้ว่าห่วยมันใหญ่ก็ขวดเบียร์
ใหญ่ก็ขวดเบียร์ครับ
เนาะ
ครับ
เงา
6 นิ้วน่าจะได้ตอนนี้
ฮะ
6 นิ้วน่าจะได้ครับ
ป๊าด
ครับเบิ่ง
โอ้พี่น้องเฮาโดนๆนะครับสิพอแบบนี้แล้วเล็บนี่เนาะ
ครับ
เล็บนี่จิกสั้นเลยพี่น้องเฮานะครับตั้งเทอเลอร์นะครับแต่ว่าคือควายยังเจ็บดังอยู่
แม่นครับ
ยังเสียวอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นสนสะพายไหมพี่น้องเฮานะครับ
อันสะพายไหม
ใบหูนี่ให้ว่าซ้ำใบตองกรุงเนาะ
แม่นครับ
โอ้เบิ่งขอขาเด้อพี่น้องเด้อพี่น้องนะครับควายสิใหญ่สิโตนะครับสิสูงพี่น้องเฮาให้สังเกตเบิ่งขอขานะครับเบิ่งเล็บพี่น้องเฮานะครับความสูงนะครับของขอขาจากเล็บใหญ่นะครับไปถึงก้อยน้อยเพิ่นสิยาวเป็นพิเศษพี่น้องเฮานะครับเบิ่งเอาเลยตัวนี้
ครับ
แล้วบ่เป็นควายละหมาดเนาะ
บ่ครับ
โตดีเลยถือว่าโตดีเนาะ
ตัวดีนะครับแต่ก่อนก็ควายเงินล้านครับแบบนี้
โอ้เบิ่ง
อยากไปหาหมูที่ล่ะ
ลูกชายเจ้าใหม่เนาะ
ครับ
โอ้พี่ชายเพิ่นนี่เจ้าคิงข้องนี่
คิงข้องครับผม
เจ้าคิงข้องนี่เป็นควายเดี๋ยวนี้นี่เป็นควายที่ใหญ่ที่สุดในโลกนี่เนาะ
แม่นครับ
เป็นควายที่สูงที่ใหญ่ที่สุดในโลกเด้อพี่น้องเด้อนะครับแต่ตัวนี้นะครับเพิ่นมีศักดิ์เป็นน้องชายของเจ้าคิงข้องพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับยังเป็นนิสัยควายน้อยอยู่
แม่นครับ
แต่ว่าต้องไปฝึกเอา
ครับ
นะครับเพราะว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่งสนสะพายใหม่ขอเบิ่งไข่จักหน่อยไข่เสมอดีเนาะครับเนาะ
ครับ
ไข่เสมอไข่เพียงดีพี่น้องเฮานะครับ
คิดฮอดแม่เนี่ยติดหมูเนี่ยเดี๋ยววะ
แล้วป๊าดเงาหางไหม
ครับ
เงาหางเพิ่นนี่เพิ่นตื่นถ่ายบ่เนาะ
บ่แน่นอน
เงาหางเพิ่นนี่ใหญ่กว่าฝ่ามือนี่นะครับเนาะ
ครับ
โอ้พี่น้องเฮาเบิ่งเนี่ยเงาหางเพิ่นไหมขนเส้นใหญ่เส้นที่เส้นหนาดี
แม่น
เป็นตาใหญ่คักนะครับแต่ตอนนี้11เดือน143แล้ว
ครับ
โอ้เกิดจากแม่153เด้อพี่น้องเด้อนะครับแม่เพิ่นเป็นสายปานสุรินทร์นะครับเป็นลูกของเจ้าน้ำโชคนะครับของหมอพงษ์วิไลฟาร์มเนาะแม่เพิ่นเนาะ
ครับ
ตัวนี้เฮาแบ่งพี่แบ่งน้องจักบาทครับเนี่ย
เปิดไป150,000ครับ
150,000 บาท
ครับ
ขายมันได้กี่พวกนี้เนาะ
ครับ ควายเงินล้านครับ
โอ้ย ผอ.จังไหนจะไปสรรหามาแต่ของเด็ดๆ ถึง โอ้ สมเพิ่นเป็น ผอ. ได้พี่น้องเด้อนะครับ ครูน้อยนี่คือสิบ่ได้เฮ็ดเวียกเลยเนาะ บ่ครับ คือสิบ่ได้สอนหนังสือเลยเนาะ ครูน้อยนี่คือสิแล่นอ้อมเลยเนาะ
แล่นอ้อมนะครับ อ้อมทั่วไทยเลยครับ
ป๊าด พี่น้องเฮานะครับ โอ้ คัน ผอ. สั่งนี่ครูน้อยแล่นหัวตำกันเลยติ
ต้องแล่นครับ
โอ้ ต้องแล่นเพิ่นว่า โอ้ บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งในเบียง เอาให้พี่น้องเบิ่งครับ มันบ่หลายตัวเนาะ
ครับผม
เอาให้เบิ่งรายละเอียดเลยเรา
ครับ
ราคาก็ให้ว่าตามเนื้อผ้าเนาะ
ตามเนื้อผ้าครับผม
ตามเนื้อผ้านะครับ พี่น้องเฮา เป็นควายที่แข้งใหญ่ ขาใหญ่ กระดูกกระเดี่ยวใหญ่ โครงสร้างสูงใหญ่นะครับ หัวใหญ่ ปากใหญ่นะครับ ตัวนี้ แล้วอัตลักษณ์เพิ่นนะครับ หล่อเลยพี่น้องเฮา
ครับ
ใส่ถุงเท้าสูง ถุงเท้าขาวนะครับ กำไลหน้าหลังมีครบเลยนะครับ พี่น้องเฮา กระดูกพี่น้องครับ ที่เด็ดเลย
ครับ
โอ้ หายากเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งหน่อย เบิ่งคักนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ต้องเชื่อภาพ บ่ต้องเชื่อวิดีโอเนาะ
ครับ
ให้มาจับเบิ่งเอาเนาะ
ตัวจริงครับผม
มาเบิ่งตัวจริงเด้อพี่น้องเด้อ
ใหญ่แฮงครับ
โอ้ ใหญ่อีหลีเด้อพี่น้องเฮา
เด็กยักษ์นะครับ เด็กโข่ง
พูดนะ โอ้ เริ่มอยู่ได้หว่าเนาะ
เริ่มอยู่แล้วครับ
<laughs> หันหน้าเบิ่งจักหน่อยครับบัดนี้ หันหน้าเบิ่งจักหน่อย
เบิ่งหน้าแฮงคัก
เบิ่งหน้า เบิ่งกระดานเขาเพิ่นจักหน่อย
ย่อๆๆ
ยืนมาลาย ยืน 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 ให้พี่น้องได้เบิ่งนำได้ไหม
โอ้ย มานี่
มา มา บักหล่า มา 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 หันมาจักหน่อย ให้พี่น้องได้เบิ่งชัดๆ ถ้าเทื่อเพิ่น พี่น้องเพิ่นอยู่ไกล เพิ่นบ่ได้มาเห็นตัวจริง
ครับ
ให้เพิ่นได้ละเอียดจักหน่อย ป๊าด กระดานเขาไหม
6 นิ้วครับ
อุ้ย เอาย้อนแสงเลยพี่น้องเด้อนะครับ หัวใหญ่พี่น้องเฮาพู้นน่ะ เป็นควายที่ยังเสียวจมูกอยู่เนาะ
ครับ มึงถุนตะไคร้มาท่านพ่อเดือนครับ
เอิกไงนะครับ เบิ่งให้ว่ายืนนี่ขาบ่ชิดหรอไปเนาะ
น้องเอาบ่ชิด
โอ้โห ขาไป
ขาใหญ่กว่าผมครับ
ปะโถ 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 พู้นน่ะ เอา ลิตวนเพิ่นนะครับ
ครับ
150,000
50,000 บาท
50,000 บาท ราคาเปิด ราคาฮ้อง
ต่อรองได้ครับ
ต่อรองได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ทวนพี่น้องเฮา ลูกชายเจ้าไม้นะครับ เกิดจากแม่ 153 ตอนนี้อายุ 11 เดือน สูง 143 บวกลบนะครับ เนี่ย เบิ่งเอาเลย โอ้ ได้การ ได้การ ตำหนิบ่มี
บ่มีครับ
ส่งให้ฟรีทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเหมือนเดิมครับ
ทั่วประเทศ เพิ่นไปส่งเองเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เพิ่นไปส่งเองเลยกับมือนะครับ เอา มักจั่งโทรมา ไปเบิ่งตัวต่อไปครับบัดนี้ เอาพี่น้องครับ บัดนี้มาเบิ่งตัวที่สองนะครับ ที่เด็ดสาวสวยนะครับ รายละเอียดมาเลยครับ
เป็นลูกสาวของเอกมงคลครับผม
โอ้ ห่างๆโดนๆนะครับสิได้ทายเอกมงคลพี่น้องเฮานะครับ
ครับ
เป็นลูกสาวของเอกมงคล
ครับ
ไร่โสพีฟาร์มเนาะ
ครับผม
นี่นะครับ ตัวนี้เพิ่นอายุจักเดือนครับเนี่ย
อายุ 22 23 เดือนครับ
22 23 เดือน
ครับ
ยังบ่ถึง 2 ปี
ยังครับ
ป๊าดโถเนื้อหนังแหม เอกมงคลนี่เพิ่นมีศักดิ์เป็นน้องคือเป็นหยังกับเบิ่มพันล้านนะครับ
เป็นหลานครับ
เป็นหลานคือเป็นน้องบ่เนาะ
เอกมงคลเป็นลูกเทพมงคลครับ
บ่แม่นเด้
แม่นบ่
บ่แม่นเด้ เอกมงคลนี่เพิ่นเป็นลูกของ น่าจะเป็นลูกของปู่เบิ่มเด้
แม่นบ่ครับ
คือมันข้างไหนเนาะพี่น้อง ถ้าผู้ใดฮู้จักลึกๆนะครับ ให้คอมเมนต์มาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เอกมงคลของไร่โสพีฟาร์มนะครับ ของไร่โสพีพี่น้องเฮา เพิ่นเป็นลูกคือเป็นน้องเบิ่มพันล้านคือหยังคือจังใดนี่ล่ะพี่น้องเฮานะครับ แต่ว่าเป็นสายเดียวกัน
ครับ
นะครับ เข้าใจว่าสายเดียวกันอยู่พี่น้องเฮา แต่ว่าตัวนี้นี่คือเป็นลูกเอกมงคลนะครับเนาะ
แม่นครับ
บัดนี้แม่เพิ่นเนี่ยครับเป็นสายใดนี่
แม่มันเป็นสายเพชรอุดรครับ
สายเพชรอุดร เนื้อหนังได้เนาะ
ใช่หมดครับ
เนื้อหนังได้เบิดเลย 22 เดือนฟันน้ำนม
ครับ
นี่นะครับ ยืนสวยๆ อีหล่ายืนสวยๆ งามๆ หางนี่เกือบถึงก้อย
ครับ
ต้นโตดีคักเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ข้อยกข้อกายดี ตอนนี้เพิ่น 22 เดือนเพิ่นสูงเท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
144 ครับ
144 เด้อพี่น้องเด้อ ป๊าดตัว แต่งขาหลังยังไงครับ นี่ล่ะ ยืนงามๆ นี่ล่ะ ฮ้อนจังได้เข้าฮ่มง่าย บ่งามบ่ได้เข้าฮ่มง่ายเด้ เห็นบ่เพิ่นประกวดนางสาวไทย
เอา ได้แล้ว
ป๊าดพี่น้องเฮาเบิ่งในเบียง หางเกือบถึงก้อยพี่น้องครับ ลำต้นลำตัวยาวนะครับ
ครับ
แล้วหนาลึกพร้อม
ครับผม
หัวใหญ่นะครับ ตัวนี้
ครับ
22 เดือนเพิ่นสูง 144 เนาะ
ครับผม
เพิ่นเกิดจากแม่ใหญ่ปานใดครับ
ตัวนี้เกิดจากแม่ 148 ครับ
148 สายเพชรอุดร
ครับ
พ่อเพิ่นเป็น
เอกมงคลครับ
เอกมงคลนะครับ ตัวนี้เขาเปิดแบ่งจักบาทครับนี่
เปิดไป 150,000 ครับ
150,000 บาทพี่น้องครับ
ครับ
หนาตึ๊บพี่น้องเฮา พูดน่ะ เบิ่งอัตลักษณ์เพิ่นพี่น้องครับ ตัวนี้ได้เพชรอุดรมาหลายเนาะครับเนาะ
ได้มาหลายครับ
เนื้อหนังอย่างดีเลยพี่น้องครับพูดน่ะ
ครับ
โอ้ ฮ้อนคักเด้อพี่น้องเด้อ ฮ้อนคัก ฮ้อนคักมื้อนี้ เอาปล่อยธรรมชาติเบิ่งครับบัดนี้
ครับ
ปล่อยธรรมชาติเบิ่ง แนวเฮาบ่มีหญ้าให้เพิ่นเล็มเนาะ
แม่นครับ
<laughs> นี่ครับ ปล่อยธรรมชาติให้พี่น้องได้เบิ่งนำนะครับ บางเทื่อบังคับเพิ่นหลายเพิ่นก็สิ
หงุดหงิดครับ
นะครับ โอ้ย เนื้อหนังแหม หนาตึ๊บนะครับ ต้นตัวลำชิ่งดี ท้ายเทยเต็มนะครับ หางพัว หางเลิก หางลามดี เนี่ย พร้อมผสม
ครับ
พี่น้องเฮามักพอใดเอาไปผสมได้เลย หรือว่าอยากให้ฟันเพิ่นหล่นก่อนก็ได้นะครับ ให้ฟันน้ำนมเพิ่นหล่นก่อนก็ได้ ให้มันใหญ่สุดๆซะก่อนนะครับ โอ้ ใหญ่ๆ พี่น้อง ตัวนี้ใหญ่ หัวใหญ่นะครับ พุ่น
50,000 บาทครับ
150,000 บาทนะครับราคาเปิดราคาห้องนะครับเนาะ
ครับผม
เป็นราคาเปิดราคาห้องเด้อพี่น้องเด้อนะครับ เนี่ยตำนี้น่าจะบ่มี
บ่มีครับผม
บานนี้เอกสารทั้งสองตัวนี่เฮามีบ่ครับนี่
ครบหมดครับ
ครบหมดทุกตัว
ครับผม
เจ้าไม้ตัวแรกก็มี
มีครับ
ตัวนี้ก็มี
ครับ
เอาเอกสารนะครับ ข้อมูลเชิงลึกพี่น้องเฮาก็จังโทรมาสอบถามนำเจ้าของเพิ่นก็ได้เด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
นะครับ add ไลน์เพิ่นมาเบอร์
065
065
571
571
0736
0736
ครับ
เป็นทั้งเบอร์โทรเบอร์ไลน์
ครับผม
อยากหูจักรายละเอียดฝากโทรมา
ครับผม
เนาะ
ครับ
นะครับแต่ว่าราคานี่คือลดได้
ลดได้ครับผม
ราคานี่คือเพิ่นเปิดนี่เพราะว่าเพิ่นส่งให้ฟรีทั่วประเทศเด้อพี่น้องเด้อ
ครับ
ถ้าอยู่ไกลนี่เพิ่นลดได้หลายเด้
ลดได้หลายครับ
มีเงินเท่าใดให้โทรมาเลย
ครับผมคุยกันได้ครับ
นะครับ คุยกันได้พี่น้องเฮานะครับอันนี้เป็นราคาเปิดที่ว่าเพิ่นส่งทั่วประเทศ
ครับ ครับ
ก็ต้องเข้าใจพี่น้องเฮาถ้าลงใต้นี่ต้องมี 20,000 เด้
20,000 ครับ
แม่นบ่ครับ
ครับ
ถ้าเหนือนี่ต้องมีหมื่น
หมื่นอัพครับ
หมื่นอัพพี่น้องเฮานะครับแต่ว่าในเขตเฮานี่ก็ออมแอมนี่ก็พอคุยกันได้
คุยกันได้ครับ
ถ้าไกลก็คุยกันเบิ่งพี่น้องเฮาแต่ว่าลดได้หลายพี่น้องเฮาลดได้หลาย
เอารถมาใส่เองแห่งถูกครับ
นั่นเบิ่งดูพุ่นน่ะ เอามักตัวใดสนจิตสนใจตัวใดจะโทรมาหาเพิ่นนะครับสำหรับมื้อนี้พอไว้ส่ำนี้ซะก่อนพี่น้องครับสวัสดีครับ ไปเลยครับยางเลยยางเลย